สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านะอาทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวตลาดค่ะ ตลาดสด ตลาดบ้านๆตลาดชนบทของที่ตุรกีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศตลาดบ้านๆตลาดชนบทของตุรกีด้วยกันนะคะ ไปหาซื้อข้าวของซื้อผักมาทำอาหารกันนะคะ โอเคค่ะ ไปตลาดกันเลยค่ะ
ตลาดสดในวันนี้ที่จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมารับชมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตลาดสดแบบบ้านๆค่ะ ตลาดสดที่นี่นะคะ จะเป็นตลาดที่ส่วนมากชาวบ้านชาวเกษตรกรนะคะนำพืชผักของตัวเองที่มีนะคะ ที่ปลูกขายเองบางส่วนนำมาขายที่ตลาดที่นี่นะคะ หรือก็บางส่วนก็รับมาจากพ่อค้าคนกลางอีกทีหนึ่งนะคะ ตลาดที่นี่ส่วนมากก็จะคล้ายๆกับตลาดสดทั่วๆไปนะคะ ตลาดที่นี่จะเป็นตลาดแบบชาวบ้านนะคะ จะเป็นตลาดที่อยู่ในอำเภอนะคะ ส่วนมากเราก็จะไปตลาดสดในจังหวัดเนาะ คราวนี้เราจะมาที่ตลาดสดในอำเภอนะคะ ก็จะมีพืชผักผลไม้ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ผลไม้ต่างๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่นี่ก็คือมะกอกดองนะคะ แล้วก็เป็นพวกผลไม้อบแห้งต่างๆนะคะ ที่ตุรกีจะเยอะมากๆเลยค่ะ ผลไม้ที่นี่นะคะ โดยเฉพาะแอปเปิลนะคะ จะมีให้กินตลอดทั้งปีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พาเดินเข้ามาชมบรรยากาศข้างในตลาดนะคะ ก็จะมีปลาสดนะคะ ช่วงนี้ปลาก็จะเยอะนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีการจับปลาเป็นฤดูด้วยนะคะ แอปเปิล แอปเปิลส่วนมากจะมีเกือบทุกร้านนะคะ แล้วก็เป็นผัก เป็นทรูป เป็นพวกผักต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่นี่ที่ตุรกีนะคะ ผลไม้เขาจะไม่ขาดนะคะ จะมีกินตลอดทั้งปีเลยค่ะ โดยเฉพาะแอปเปิลนะคะ แอปเปิลจะมีทั้งแดงเขียวเหลืองค่ะ แล้วก็ส้มนะคะ ส่วนแครอทนะคะ แครอทและผักลูกแรดิสนะคะ ลูกทูบที่นี่นะคะ จะมีเยอะนะคะ
Kalktım ha. Küt etti bizim arabanın.
วันนี้ผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนก็รอตลาดนัดเนาะ เพราะว่าตลาดนัดก็จะมีผักสดมากกว่าที่ market นะคะ market ก็จะมีแต่ว่ามีไม่เยอะ มีให้เลือกไม่หลากหลายเหมือนกับที่ตลาดสดนะคะ แล้วก็ตัวเองก็เหมือนกันนะคะ เป็นที่ชื่นชอบมากค่ะ ตลาดสด ตลาดสดแบบบ้านๆ เดินไม่เบื่อเลยค่ะ ให้เดินได้ตลอดเลยนะคะ ไม่มีเบื่อค่ะ ช่วงนี้ราคาพืชผักแทบจะราคาพอๆกับที่บ้านเราเลยนะคะ หรือบางทีอาจจะถูกกว่าที่บ้านเราด้วยนะคะ อย่างมะเขือเทศนี่นะคะ ที่นี่เขาจะชื่นชอบนะคะ อ่า มะเขือเทศจะขาดไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นกะหล่ำนะคะ หัวใหญ่มากค่ะ กะหล่ำดอก แล้วก็จะมีผักอื่นๆนะคะ วันนี้เราจะหาผักไปทำอาหารกันค่ะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับผักคะน้าบ้านเรานะคะ แล้วก็จะมีสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ที่นี่ จะมีกลิ่นหอมและใบใหญ่มากนะคะ อันนี้ใบ เอ่อ ผักอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีผักชีลาวด้านข้างนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ผักสะระแหน่หนึ่งกรัมนะคะ แล้วก็ได้ลูกแรดิสค่ะ เดี๋ยวลูก ลูกแรดิสนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปกินกับส้มตำหรือกินกับน้ำพริกก็อร่อยมากเลยค่ะ ลูกแรดิสลูกเล็กๆเขาจะมีความหวานกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปหนึ่งกรัมนะคะ อ่า กรัมนี้อยู่ประมาณสิบ สิบ สิบห้า สิบหกบาทนะคะ มาค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้ผู้คนเดินออกมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพราะว่าตลาดที่นี่ราคาจะถูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมอคโครีราคาถูกมากค่ะ เดินกันเพลินเลยใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีกะหล่ำดอกด้วยค่ะ กะหล่ำดอกที่นี่ราคาถูกมากๆเลยค่ะ ไม่แพงนะคะ หัวหนึ่งประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทค่ะ ผลไม้ต่างๆก็ราคาถูกมากๆนะคะ รับรองว่าถ้ามาตลาดที่นี่นะคะ ได้ของกลับบ้านไปเยอะแยะเลยค่ะ เพราะว่าราคาไม่แพงนะคะ อย่างส้มก็ประมาณราคาอยู่ที่ สี่สิบ กว่าบาทนะคะ
ตอนนี้เราก็ได้ผักผลไม้ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปทำอาหารอร่อยอร่อยทานกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พาไปเที่ยว พามาเที่ยวตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตลาดบ้านๆ ตลาดชนบทของที่นี่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปทำอาหารอร่อยอร่อยกันค่ะ กลับบ้านไปทำอาหารอร่อยอร่อยกันค่ะ
ก่อนจะไปถึงบ้านเราก็หิวกันซะแล้ว ก็เลยบอกแฟนว่าเดี๋ยวเราต้องแวะกินอะไรก่อนกลับบ้านเนาะ เพราะว่ากว่าที่เราจะทำอาหารมื้อเย็นนะคะ เราก็หิวกันก็คงจะไม่รออาหารมื้อเย็นแล้วนะคะ ที่บ้านเราก็จะแวะที่ร้านอาหารนะคะ เพื่อที่จะกินอาหารนะคะ อาหารในมื้อนี้นะคะ เราก็จะสั่งเป็นเคบับนะคะหน้าตาน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ ส่วนแฟนนะคะก็จะทานซุปนะคะ ซุปอันนี้จะเป็นซุปวัวนะคะ ซุปเนื้อวัวนะคะ ซุปเนื้อเนื้อวัวที่นี่นะคะ เขาก็จะบีบมะนาวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทานคู่กับขนมปังนะคะ ขนมปังร้อนๆจากที่ร้านค่ะ ส่วนตัวเองก็จะกินเคบับนะคะ หรือที่นี่เรียกว่าโดลุมเคบับนะคะ ข้างนอกเขาจะเป็นแป้งเหนียวนุ่มนะคะ นุ่มมากค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านที่ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแป้งเขาจะนุ่ม ร้านเขาจะมีสามชั้นนะคะ แต่จะเต็มทุกชั้นนะคะ เราได้มานั่งชั้นบนสุดเลยค่ะ บนชั้นสามนะคะ เพราะว่าชั้นหนึ่งชั้นสองเต็มค่ะ เราได้มานั่งชั้นสามนะคะ แต่ว่าเขาก็ทำอาหารรวดเร็วนะคะ มาส่งเร็วมากเลยค่ะ แป๊บเดียวเราก็ได้ชิมแล้วก็ได้ทานอร่อยอร่อยแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ ลูกค้าเขาจะเยอะตลอดนะคะ เพราะว่าเขาจะขึ้นชื่อในการทำอาหารอร่อยค่ะ แต่ว่าราคาอาหารที่ร้านนะคะ จะขึ้นราคาทุกอย่างเลยค่ะ ตามภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้เนาะ เป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าทุกที่ทุกประเทศราคาข้าวของจะขึ้นราคาทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มากินด้วยกันนะคะ มาชิมโดลุมเคบับด้วยกันนะคะ
ไงคะ ตลาดสดตลาดบ้านๆตลาดชนบทของที่ตุรกี พืชผักผลไม้เยอะเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ แต่ว่าถ้ายิ่งตอนช่วง summer นะคะ ราคาถูกแล้วก็เยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ summer นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวที่ตลาดสดอีกทีนะคะ summer พืชผักผลไม้เยอะกว่านี้ค่ะ แล้วก็สดแล้วก็ราคาถูกกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำอาหารอร่อยๆทานกันนะคะ
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ได้ผักไว้ทำกับข้าวเยอะเลยค่ะ ได้อะไรมั่งเอ่ย มี radish ค่ะ radish กำอ่ามัดนี้ประมาณ ยี่สิบกว่าบาทนะคะ
แล้วก็มีส้มค่ะ ส้มก็ประมาณสี่สิบกว่าบาทนะคะ มอคโครีมอคโครี ประมาณ ยี่สิบกว่าบาทค่ะ ผักที่นี่ราคาถูกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์หรือว่าหน้าร้อนนะคะ พืชผักผลไม้จะถูกกว่านี้นะคะ แล้วก็ได้ผักเอาไว้มาทำซุป เลมอน เลเลมอนนี่ถูกมากๆเลยนะคะ เลมอนประมาณ สามสิบ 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 สี่สิบบาทค่ะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ กล้วยกล้วยที่นี่เขาจะไม่ซื้อเป็นหวีใหญ่นะคะ ที่นี่เขาจะซื้อเป็นหวีเล็กนะคะ เพราะว่าถ้าหวีใหญ่เราจะกินกันไม่หมดนะคะ เราก็จะซื้อทีละครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรากินกันสองคนค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ เดี๋ยวก็จะขออนุญาตไปทำกับข้าวนะคะทำอาหารเย็นทานนะคะ เป็นไงคะวันนี้พาไปเที่ยวตลาดสดแบบชาวบ้านแบบชนบท ตลาดสดชนบท ก็มีของขายเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ และที่สำคัญราคาถูกด้วยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในช่องไก่ life in Türkiye ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ